ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันดีกว่านะคะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยค่ะมีอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญเลยนะคะโดยนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีกำหนดการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษเพื่อฉลองวาระครบรอบ สี่สิบห้า ปีความสัมพันธ์อาเซียนสหภาพยุโรปนะคะระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคมค่ะ
ค่ะ
ณกรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียมนะคะโดยการประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะในประวัติศาสตร์ในกรอบอาเซียนค่ะที่มีการประชุมระหว่างผู้นำหรือผู้แทนอาเซียน เก้า ประเทศกับผู้นำหรือผู้แทนประเทศในสหภาพยุโรปทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศเลยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะแม้ว่าจะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนกับสหภาพยุโรปไปแล้วนะคะเป็นสมัยพิเศษแต่ว่าก็เป็นเพียงการพบกันระหว่างผู้นำอาเซียนกับประธานคณะมนตรียุโรปและประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ครั้งนี้นะคะก็ถือว่าจึงเป็นโอกาสสำคัญนะคะที่ผู้นำทั้งสองภูมิภาคทั้งอาเซียนแล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ยจะได้พบปะแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับประเด็นภูมิภาครวมถึงประเด็นระหว่างประเทศที่สำคัญด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์และก็ความท้าทายด้านความมั่นคงการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจรวมทั้งการเปลี่ยนผ่านสีเขียวและดิจิทัลด้วยนะคะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็จะร่วมเป็นสักขีพยานนะคะในพิธีลงนามร่างกรอบความตกลงความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือรอบด้านระหว่างสหภาพยุโรปและรัฐสมาชิกกับราชอาณาจักรไทยในส่วนของการประชุมครั้งนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ